กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับมาสู่เกม Buffalo Win นะครับแล้ววันนี้เราก็ซื้อกันไปก่อนเลย 3,750 บาทที่เบ็ด50 บาทนะครับ วันนี้เราจะมาหาตังค์กันนิดๆหน่อยๆกันนะครับได้แล้วเราก็เลิกกันเลยว่าแล้วเราก็ซื้อ free spin ไปก่อนเลย
Okay.
ดูซิว่ามันจะคุ้มไหมครับกับการซื้อ free spin กับเกม Buffalo Win โอเค ต่อเนื่องไป คูณแค่2นะคูณแค่2นะ เอาจัดไปอีก สวย เอาขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปคูณ4แล้ว คูณ5แล้ว โอ้โหได้แค่คูณ5นะได้แค่คูณ5นะ เรามากันไม่นานนะครับเราเล่นกันไม่นานเราบวกนิดๆหน่อยๆเราก็เลิกได้เลยนะครับอย่าไปโลภนะครับเล่นของพวกนี้เราอย่าไปโลภนะครับเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงพวกนี้โลภมากไม่ดีนะโลภมากลาภจะหายนะครับ เอาบวกไปก่อน 1,500 เบาๆ5ตาบวกไปก่อน 1,500 เบาๆนะครับ ดูซิว่าเราจะได้คืนไหม กับทุนที่เราซื้อไปนะ โอเคคูณ8แล้วครับคูณ8แล้ว คูณ9แล้ว เอ้าคูณ10แล้วสวยดิ11 12อ้าวคูณ12นะครับคูณ12รอบอีก 1,560 บาทนะ
Okay.
สวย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 ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย เปิดหัวได้ดีนะบวกไป 3,700 ละ2ที่สุดท้ายแล้วเอายังไง13แล้ว ได้แค่13นะได้แค่13 14ครับ การเล่นพวกนี้นะครับการเล่นการเสี่ยงโชคพวกนี้จะไม่มีสูตรตายตัวนะครับอยู่ที่ คนที่ได้เจอมานะครับบวกไปก่อน 4,500 นะครับบวกไปก่อน 4,500 นะ สูตรพวกนี้นะครับอยู่ที่เรานะครับประสบความสำเร็จอันไหนมาเราก็ใช้อันนั้นไปนะครับ ถ้าจะได้แน่ๆนะครับเมื่อได้แล้วเราต้องเลิกเราต้องมีเป้าหมายนะครับ ซื้อไปอีกทีหนึ่งนะซื้อไปอีกทีหนึ่งดูซิว่าเราจะได้คืนไหม
Okay.
โอ้โหไหลยาวมาขนาดนี้ได้แค่คูณ2เองนะครับผม คูณ3ไปก่อน เอ้าคูณ4ไปอีกที คูณแค่4นะผ่านไป4ทีคูณได้แค่4นะ free spin เข้าก็ยังดีนะ free spin เข้าก็ยังดีนะ คูณอย่างนี้ดิสวยดิ
Okay.
เอ้าไปอีกคูณ7แล้วครับ เก็บคูณไปก่อนนะครับเก็บคูณไปก่อนเกมพวกนี้เราต้องค่อยๆเก็บคูณนะครับแล้วหวังว่าในตอนสุดท้ายนะมันก็จะมาแบบยับยับให้เรานะ เข้าแบบทะลวงไส้มาให้เราไปเลยนะ โอเคคูณ9แล้วครับคูณ9แล้ว คูณ10แล้ว คูณ11แล้ว
Okay.
สวยนะครับคูณ11รอบไปก่อน2,200นะ บวกแน่แล้วบวกแน่แล้วบวกแน่แล้วอันนี้บวกแน่แล้วเริ่มบวกแล้ว free spin เข้าไปอีก1 13ไปก่อน โอ้โหได้แค่13นะเหลืออีก2ทีนะ อ้าวบวกไปอีก 1,500 นะแค่13จะบวกอีก 1,500 นะ โอเค14นะครับ14 15แล้ว16บวก free spin เข้าไปอีก ได้16ละ16ละสะสมไปครับสะสมไปบวกอีก 1,600 นะ โอเค ซื้อไม้นี้ได้มาอีก 7,300 บาทนะครับผม ทุนเราแค่ 27,000 บาทนะครับ เท่ากับวันนี้เราก็บวกมาทั้งหมดประมาณ 4,000 บาทนะครับก็คงจะพอได้แล้วนะครับบวกตั้ง 4,000 บาทนะครับและวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ